นั่นเป็นงาน ภายนอก งานภายในก็คือ ใจเฮา อบรมจิตอบรมใจ อบรมบ่มอินทรีย์ พอจิตบ่สงบก็ อบรมสติ ฝึกสติฝึกจิต ให้มันได้จับใจให้มัน อยู่ ใจมันบ่อยู่กับเนื้อกับตัว วิ่งไปหันไปนี่ จับให้มันอยู่ ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัว เอามาไว้เฮ็ดหยังสติ เอามาไว้เฮ็ดหยังจิตเอาสติคุมจิต ไปรู้อยู่กับลมหายใจนั่นน่ะ เนื้อตัวเขา ของเฮาคือลมหายใจ ได้ยินไป คุมจิตให้ไปรู้กับลมกันรู้อยู่กับเนื้อกับตัว มันบ่อยู่กับเนื้อกับตัวให้มันแล่นหนีจาก ตัวเฮาไป ตัวของจิตคือลม กายหยาบนี่เป็นเลื่อนล่าง เป็นเฮี้ยนมันซื่อๆคือบ้านเฮานั่นล่ะบ้านเฮาพักเฮานอนเฮาเศร้านั่นเป็น บ้านเป็นเรือนเฮาซื่อๆตัวเฮาแท้ๆคือหยัง คือใจ คือลมหายใจ ตัวของเฮาแท้ๆในลมก็มีจิตมีใจอยู่ในลมนั่นนะ เพิ่นยังให้คุมสติ สติคุมจิตไปให้รู้อยู่กับลมหายใจ ให้รู้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันธรรม คือรูปธรรมนามธรรม คือลมหายใจได้ยินว่าล่ะ เกิด ดับเกิดดับอย่างนี้ ขันมันอ้วนตัวอ้วนตัวเองสิเว้ยมันบ่ไปดอก คือพวกนายพรานเลี้ยงหมานะ เอาข้าวให้กิน ท่อโปรตีน ท่อไม้ไข่นี่ มันพาหามาแลกข้าวแลกน้ำมาสู่เจ้าของกิน สมัย หลวงตามาอยู่นี่ใหม่ๆพวกเลี้ยงหมาพราน ไม่มื้อเจ้าคือให้มันหน่อยแต่โอ้ย ให้มันกินหลายมันสิ แล่นเข้าป่ามันสิคั่วติเพิ่นน่ะ หมาอ้วน มันหนักท้องมัน แล่นถดมดาเข้าตอเซาะตอเซาะไปหั่นดอกเพิ่นน่ะ หมู่เฮาคือกัน บอกให้มันคิดก็บ่คิด เดินบัดนี้มันก็บ่เดิน พระพี่แม่ชีอ้วนเป็นจังซั่นเด้ แปรแลบแซบ คือเข้าเขียบพุ่นเด้ เดี๋ยวเห็นแต่เอ็นกับซาก บัดมันได้แล้วยังค่อยกินขึ้นไม่ก็ได้ดอก กินแล้วก็บ่ได้กินหวังว่าสิไปเสพกามกับผู้ใดดอก กินเพื่อสิเอา พระนิพพาน กับกินไปเสพกามต่างกันให้ได้นอนก็คือกัน กินหลายนอนหลายก็ สะสมกำลังไว้ถ้าไปเสพกามนั่นน่ะพระ แม่ชีก็คือกันแม่พราหมณ์คือกัน มันบ่ได้ แต่หลวงตาไปบวชก็น้ำหนัก57กิโล เฮ็ดมาเฮ็ดมาเหลืออยู่30กว่ากิโลนี่20กว่ากิโลนี่ หมู่เฮาสิเอา ปานนั้นบ่ได้ดอกแย่งคิงเบิ่ง คือขาวแท้คือนวลแท้คือนิ่มแท้อยู่ แย่งเบิ่งขาเจ้าของ แย่งเบิ่งหม่องหันหม่องนี้ ตัณหาก็เกิดทันตน นั่นล่ะ คืองามคือขาวแท้ อยู่หั่นล่ะแย่งเบิ่ง ผู้ชายก็มี ธาตุสี่ขันธ์ห้าคือกัน ผู้หญิงก็มีธาตุสี่ขันธ์ห้าคือกัน คิดแล้วก็อยาก ฮ้อนโดยสร้างตกมัน คิดหน้าคิดหลังคิดหา บ่เคยตัวก็หาวิธีตัวให้มันคือ ตัวหมู่ตัวพวกตัวครูบาอาจารย์ไปแล้ว สิอยากไปแย่งเบิ่งผู้นั้นผู้นี้อยู่ทางบ้านก็ตัวว่ามีธุระ อันนั้นอันนี้ โค้งไป พอได้ไปแย่งแม่งอันนั้นล่ะรู้จักอยู่ดอก ตัวโค้งตัวอ้อมไปนั่น พอไปสากเฮียนเขาหาเขาอยู่เฮียนไปนะ ย่างไก่เฮียนก็มีแห้ง ปานนั้นเลย <laughs> บ่เห็นหน้าเห็นหน้าก็ไข้แน่ เห็นแต่แพร่พาดไว้พ่อได้นั่งแย่ง พูดน่ะ คักบ่หมู่เจ้าว่า บ่เห็นหน้าผู้หญิง ไปเห็นหน้าเขาก็ไข้แน่ไปนะ เห็นผ้าเขาพาดไว้อยู่เทียงหน้าก็ไม่แห้ง พูดนะ โบราณว่าบ่เห็นหน้าเห็นหน้าก็ไข้แน่กัน เห็นแต่แพร่พาดไว้เห็นแต่ผ้าพาดไว้ พ่อได้นั่งแย่ง เฮาว่ามันเห็นหน้าผู้หญิงเพิ่นเด้ พระ ผู้หญิงก็ว่าเห็นหน้าผู้ชายเพิ่นเด้ บ่เห็นหน้าพระพุทธเจ้า ได้ยินไป เห็นหน้าก็ไข้แน่ นี่ เนื้อหน้าบุญ นั่งอยู่เนี่ย ทั้งพระทั้งโยมหน้าบุญ เข้าใจว่า นี่เห็นหน้าบุญ เห็นผู้มา ศึกษาปฏิบัติธรรมนี่คือเนื้อหน้าบุญของโลก ว่ามันหน้าเขาดำเขาเด้ เห็นแต่ผ้าพาดไว้พ่อได้นั่งแย่ง เห็นผ้าเหลืองพาดไว้ ตากอยู่น้ำห้าวน้ำหยังก็ยัง อุ่นใจ พอได้เบิ่งโอ้ยมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็สิไปบิณฑบาต สิหาแนวใดใส่เพิ่นน้อแม่นว่า ว่ามันเห็น ผ้าผู้บ่าวผู้สาวพาดไว้ น้ำเฮี้ยนน้ำสั้น ไปแย่งเบิ่งผ้าเขาก็มีแห้ง <laughs> อันนั้นมันคนละแนวกันดอก ไม่มีอะไร ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เท่านั้น วิตกวิจารเท่านั้น วิตกแปลว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์ วิจารณ์วิจารณ์ดู ลมหายใจเข้า ยาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้น วิจารณ์ดู วิจัยดู เวลาลมเข้ายาวเป็นยังไง เวลาลมเข้าหยาบเป็นยังไง ลมเข้าละเอียดเป็นยังไง จิตกับลมแนบสนิทติดกัน จิตไปไหน ลมไปไหน จิตก็วิ่งตามไป เนี่ยสูดเข้าไปเนี่ย ตัวจิตคือผู้รู้ก็วิ่งตามลมเข้าไป เห็นว่า เห็นจิตว่า เห็นจิตตามลมไปไหม นี่ เรียกว่าอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ย เวลาออกมา เวลาออกมาลมก็ออกมาก่อน แนมเห็นแบบนั้นเด้ เห็นลมออกมาก่อนมาปั๊บมาสุดที่ปลายจมูกเนี่ย ลมก็หายไป ใจเหลืออยู่ ใจเหลืออยู่นี่ไม่ไปกับลม จึงว่าลมหายใจเหลืออยู่ ปอดก็สูดลมใหม่เข้าไปอีก ตัวจิตของเราตัวผู้รู้ก็ วิ่ง ตามหลังลมเข้าไปเรื่อยๆๆๆ ถ้าไม่มองเห็น จิต ไม่อยู่กับลมมันก็วิ่งไปหาหลานสาว ไปหาสามีภรรยา แวบเดียวเท่านั้นเอง นี่แหละที่บอกว่าจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ต้องฝึกให้ได้ คุมให้ได้ ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวให้ได้ตัวเราคืออะไรล่ะ ตัวเราคือใคร คือลมหายใจนี่ให้จิตมันอยู่กับลมหายใจนี่ เห็นปัจจุบันคือเกิดดับเกิดดับขันธ์ห้า อยู่อย่างนี้ไม่นานก็เกิด ปีติสุขนี่วิตกวิจารอยู่อย่างนี้เข้าออกเข้าออก ต่อไปก็เกิดปีติสุขขึ้นมา เมื่อปีติสุขเกิดขึ้น ลมหายใจก็เบาลงเบาลง ลมหายใจระงับดับลง เอกัคคตาลมก็เหลือตั้งแต่จิตเป็นผู้รู้รู้อยู่ วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาลม จิตก็จะรู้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 อยู่ ก็เรียกว่าได้ปฐมฌาน สิไปเฮ็ดอีหยังอีหยัง ขอให้เรา เอาตัวจิตตัวผู้รู้นี่ตาม ฟังออกไหมเนี่ย คันฟังบ่ออกสิเว้าเล่า ตามเบิ่งลมอยู่ แนบสนิทติดกับลมเข้าไป ตามลมเข้าไป วิตก ยกจิตขึ้นสู่ลมหายใจ วิจารเบิ่งวิจัยเบิ่งลมหยาบมันเป็นอย่างไร ลมละเอียดเป็นอย่างไร ลมสุขุมมันเป็นอย่างไร ลมประณีตเป็นอย่างไร ลมดับลงเป็นอย่างไร นี่ กายระงับกายก็คือลมหายใจระงับดับลง มันมีแล้วนี่เพราะว่าหน้าเนี่ยมันบ่มีเกิดนี่ไปอีก กุศโลบายไผเสี่ยวพุทโธกับพุทโธก็ดับลง เหลือลมหายใจ ลมหายใจก็ดับลงก็เหลือจิตเป็นผู้รู้รู้อยู่เท่านี้ สิไปเฮ็ดจังใดอีก นอกเหนือจากนี้ไปบ่มี เข้าใจบ่ เป็นแต่เฮ็ดได้บ่ ฮะ เฮ็ดบ่ได้ เป็นหยังเฮ็ดบ่ได้ ผู้ขาเขี้ยคร้านแนมเบิ่งจิต แนมเบิ่งจิตมันนำลมเข้าไปเนี่ย เข้าใจไปฮะเนี่ย คันขี้คร้านมันก็ จิตก็แล่นหนีไปหา ผัวอยู่บ้านพุ่นแล้วเท่านั้นสิได้กินข้าวแลงกับหยังน้อมื้อนี้พูดน่ะ มันอยู่กับลมไหมมื้อเจ้าบ่ให้เนี่ย ฮะ ไผสิเบิ่งหลานให้น้อหามันตีกันเพิ่นฆ่ากันเพิ่น มันบ่อยู่กับลมหายใจได้ เฮ็ดไปฮอดตายก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่ฝึกสติ ศรัทธา วิริยะนี่ สติสมาธิปัญญา ต้องมีศรัทธาเชื่อ มั่น ว่าพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ด้วย ตนเองด้วยลมหายใจ เฮาเอาลมหายใจมา ทำตาม พระองค์บอกไว้ เฮาก็ตรัสรู้ตามพระองค์ไปเท่านั้น